โทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับ ล่าสุดหลุดสเปคกล้องมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัว และมีกล้องซูมถึง สองร้อย ล้านพิกเซล จอเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนนี้ซะด้วยนะครับ ว้าว
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอที
มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่หลายคนสนใจนะครับสำหรับ Xiaomi สิบห้า Ultra ว่าที่มือถือเรือธงตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือเปล่านะ โดยจุดเด่นที่สำคัญเนี่ยที่สุดก็คือระบบกล้องนะครับที่จัดมาเรียกว่าเต็มสตรีมเลย ไม่ให้น้อยหน้าคู่แข่งแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคเนาะ กล้องนะครับของ Xiaomi สิบห้า Ultra เนี่ยลือกันว่าเลนส์หลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony Leica นะครับ แอล วาย ที เก้าร้อย นะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้ว และกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Samsung ISOCELL เจ เอ็น ห้า ครับ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล Optical Zoom สาม เอ็กซ์ ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด และกล้อง Periscope นะครับ Telephoto สองร้อย ล้านพิกเซล Zoom Optical Zoom สี่จุดสาม เอ็กซ์ นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL เอช พี เก้า นะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ระดับนี้นะครับทำให้ Xiaomi สิบห้า Ultra เนี่ยเป็นอีกมือถือหนึ่งนะครับที่ได้กล้องเนี่ยอยู่ในคุณภาพที่แนวหน้านะครับแล้วก็แข่งขันกับเรือธงแบรนด์อื่นได้ไม่ยาก นอกเหนือจากสเปคกล้องแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยยังมีสเปคอื่นๆของ Xiaomi สิบห้า Ultra หลุดออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite แบตเตอรี่ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ เก้าสิบ วัตต์แบบมีสาย ห้าสิบ วัตต์ไร้สาย หน่วยความจำ แรม สิบหก กิกนะครับ ROM พื้นที่นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย HyperOS สองจุดศูนย์ นะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra นั้นจะเปิดตัวพร้อมกับ Xiaomi สิบห้า สิบห้า Pro นะครับ ในช่วงปลายเดือนพฤศ เอ่อ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ประเทศจีน ในงาน Global นะครับ หรือในงาน Mobile World Congress สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองบาร์เซโลนานะครับ ต้องมารอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่นะ เปิดตัวแล้วจะตื่นเต้นขนาดไหน มารอดูกันนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย